ขอให้ความสงบสุขและความรื่นรมย์จงอยู่กับคุณ ถ้าคุณมีเรื่องไม่สบายใจแล้วก็ ฉันจะภาวนาให้เรื่องไม่สบายใจของคุณครูหายไปโดยเร็วนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่วันนี้ไปพบที่วิหารไม่ได้ค่ะ เอ่อ สงสัยวันนี้คงจะยุ่งสินะ เปล่าค่ะคุณครู ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คือว่าวันนี้ฉันไม่ค่อยสบาย เป็นอะไรน่ะ เป็นไข้หวัดเหรอ อ่ะ ขอโทษด้วยค่ะ ฉันไม่ควรบอกครูเลย ฉันไม่เป็นไรจริงๆค่ะ ฉันแค่รู้สึกเพลียๆสักพักสักหน่อยก็คงจะดีขึ้นค่ะ เข้าเนื้อเรื่อง ร่างกายลงโทษ คุณครูรู้สึกเป็นห่วงจึงแวะไปที่ห้องของมารีเพื่อไปเยี่ยมไข้ ใครคะ เอ่อ ครูมาเยี่ยมนะ ค่ะคุณครู ทำไมคุณครูถึงมาที่นี่ เดี๋ยวก่อนค่ะ รบกวนรอสักครู่นะคะ โอ้โห ห้องสะอาดนะเนี่ย จะเชิญเข้ามาได้เลยค่ะคุณครู ขอโทษด้วยค่ะ คือฉันยังไม่ได้ทำความสะอาดห้อง ไม่เป็นไรหรอคะ แต่ว่า ค่ะ ให้ฉันไปนอนพักผ่อนบนเตียงเหรอคะ แต่ แต่ว่าคุณครูมาทั้งที จะให้ฉันนอนได้ยังไงคะ เดี๋ยวจับกดซะเลยนี่ <laughs> ถ้าเธอไม่พักผ่อนครูก็ไม่ได้เฝ้าไข้สิ แบบนั้นมัน อ่า เข้าใจแล้วค่ะ คุณครูอุตส่าห์มาถึงที่นี่ จะทำให้คุณครูลำบากใจไม่ได้ค่ะ ถ้างั้นฉันจะทำตามที่คุณครูบอก ใช่ซะ นอนบนลงเตียง จากนั้นก็ <laughs> ปากไม่ได้ทำอะไร มารีกลับไปบนที่นอนและดึงผ้าห่มมาคลุมตัวอีกครั้ง ขอโทษนะคะ ที่ทำให้คุณครูต้องเป็นห่วง มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยแท้ๆ ดีขึ้นมั่งหรือเปล่า เอ้ย ดีขึ้นมั่งหรือเปล่า เฮ้ๆ ฉันทำให้คุณครูเป็นห่วงจริงๆสินะคะ ขอโทษค่ะ ค่ะ พอได้นอนพักก็รู้สึกดีขึ้นมาก ดีขึ้นมากแล้วค่ะ พรุ่งนี้คงจะหายเป็นปกติแล้วนะคะ ปกติซิสเตอร์จะต้องคอยให้กำลังใจคนอื่นๆแท้ๆ แต่ตอนนี้ฉันกลับได้รับความเป็นห่วงเรื่องสุขภาพแทนแบบนี้ รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยนะคะ <laughs> หืมมารี คือว่า อืม ที่จริงแล้ว ช่วงนี้ฉันรู้สึก ว่างานต่างๆมันเหนื่อยๆและคิดอยากจะหยุดพักสักวันด้วยค่ะ บางทีการที่ฉันไม่สบายแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะความคิดอยากจะพักในตอนนั้นก็ได้ค่ะ ทั้งที่พี่น้องซิสเตอร์คนอื่นๆเองก็ทำกันแท้ๆ แต่ฉันคงเอาแต่ใจมากไปค่ะ เพราะมีความคิดที่ไม่เหมาะสมต่อการเป็นซิสเตอร์ ร่างกายก็เลยลงโทษฉันละมั้งคะ คะ ไม่ใช่การลงโทษ แต่อาจเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับฉันก็ได้งั้นเหรอคะ ร่างกายฉันน่ะเหรอคะ แน่นอนสิมารี <laughs> เออฉันไม่ค่อยเข้าใจที่คุณครูพูดเลย มันเป็นประโยชน์กับฉันยังไงเหรอคะ เอ่อ เพื่อให้เธอทำงานจิตอาสาที่ชอบต่อได้ไงล่ะ เอ๋ อ่า อือหือว่าแล้วเชียว นั่นสินะคะ คิดแบบนั้นก็ได้จริงด้วยนะคะ โอ้ ขอบคุณนะคะคุณครู คำพูดของคุณครูทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่จิตใจของฉันก็รู้สึกดีด้วยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ฉันเอาแต่ครุ่นคิดไม่หยุดเลยตอนที่นอนพักอยู่คนเดียว แต่ว่าตอนนี้กลับหาคำตอบได้อย่างง่ายดาย คุณครูช่วยทำให้ฉันสบายใจได้จริงๆด้วยนะคะ ในฐานะที่เป็นผู้อยาก ผู้ที่อยากช่วยเหลือคนอื่นๆ ฉันอยากเรียนรู้จากคุณครูค่ะ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ถ้าคุณครูไม่ว่าอะไร ถ้ามีเวลาแล้วก็นะ อืม จับกด เอ้ย ไม่ใช่ อ่ะ ฉันไม่ได้หมายถึงวันนี้หรอกนะคะ อย่างที่คุณครูบอกว่าวันนี้ฉันควรจะพักผ่อนให้เต็มที่ เพื่อวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไป แต่ว่าฉันแค่คิดว่าถ้ามีโอกาสสักวันหนึ่งนะคะ เอ่อ คิดอะไรกับครูหรือเปล่า หลังจากนั้นคุณครูก็อยู่เป็นเพื่อนคุยกับมารีอยู่ครู่หนึ่ง และคอยดูแลให้เธอพักผ่อน พอแน่ใจว่ามารีหลับไปแล้ว คุณครูก็กลับไปที่ชาลีฉันลืมแล้ว ฉันลืมแล้ว เผลอหลับไปเลยไม่ได้ทันบอกคุณครูค่ะ วันนี้ขอบคุณที่มานะคะคุณครู ถึงฉันจะไม่มีอะไรตอบแทนคุณครูได้ ถ้างั้นฉันจะสวดภาวนาให้คุณครูเสมอแทนนะคะ เหมือนกับตอนนี้ค่ะ โอ้ยมารีเด็กดี ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Yeah.